โอ้สวยเลยสวยเลย
โอ้โหสุดยอดอะไรเหมาะกับเดียว
อะไร
อ๋อเนื้อสเต็ก
สเต็ก
เออเมื่อได้เอาได้แค่หมดเหรอ
สีสวยเลย
โอ้เนี่ยสุดยอดเลยจ้ะ เอาละครับของอร่อย เอาละครับผม เออวากิวครับ
<laughs> พลังวากิว สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับผมนี่วันนี้ผมได้นี่มาครับสเต็กครับผมสเต็กสองชิ้นนะครับมีเนยด้วยแล้วก็นี่ครับได้กระทะมาใหม่นะครับผมอันนี้รู้สึกว่าเป็นกระทะสำหรับย่างเลยนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยอันนี้เป็นสนิมหน่อยแต่ว่าเป็นทางตูดมันไม่เป็นไรเนาะไปเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันไม่รู้ว่าพ่อทำอะไรอยู่นะครับผมอ่ะทำอะไร จากตอกเหรอ วันนี้ของเด็ดของเด็ด นี่นี่ เด้อ
เนี่ย
แหม อะไร
อ๋อเนื้อสเต็ก
สเต็ก
เออเมื่อได้ได้กินแล้วอยากขนาดนี้เออนานเนี่ยวันนี้
นานแล้วไม่ได้กินไงนี่จัดมาอันนี้เนื้อแพงเลยเพราะ
โอ้เนาะ
มันแทรกอันนี้ไม่น่าเหนียวไอ้ล่าสุดที่เรากินไปมันออกเหนียวเนาะ
อืม ออกเหนียวหน่อย
ออกเหนียวหน่อยแต่อันเนี้ยเนื้อเนื้อแพงขึ้นมาหน่อย
โอ้
น่าจะไม่เหนียวครับ
หมวกคนเดียวเนี่ย
ละลายน้ำแข็งแล้วก็นี่พ่อนี่คือ
นี่อย่างนี้
กระทะ
กระทะอย่างไรฮะ
กระทะย่างย่างนี่ไงย่างสเต็กย่างเนื้อย่างอะไรอ่ะ
อ๋อเนี่ย
อันนี้ไปวางบนเตาเลยอ่ะน่าจะพอดี
อืมถ่ายจับถ่ายจับเตาบุรีเนอะ
น่าจะพอดีกับเตาเรานะ
อืมทำเนี้ยโอ้หม้อเนี่ย
อันนี้ทางก้นอันนี้มีสนิมหน่อยไม่เป็นไรทางก้นมัน
อ๋อ ตอนนี้เนาะ
เอาใส่ทางนี้เอาไปย่างใส่บนเตาร้อนๆแล้วก็ใส่เนยเอาสเต็กลงไปแซว
เอ้ยครับ อืม เออง่ายง่ายกับช้าช้าใส่เคียงมันจะมันแห้งเว้ย
มันแห้งใช่
นี่ยังมันนี่ผมเลย
อันนี้มีเนยด้วยผมเอาเนยมานี่
ว่ามันเปล่ากะ หอมอมเท่า
<laughs> หอมจีนหอมจีนนี่ก็เอาย่างด้วยเพราะใส่เนยแล้วก็ย่างในกระทะเนี่ย
นี่กะ
เวลามันสุกหน่อยๆมันจะหวานหอมไงวันนี้ทำน้ำจิ้มไหมทำจิ้มอะไรดีอะ
เออน้อง ทำทำจิ้มทำอะไรกะ
ฮะ
ทำอ่ะเขาใส่เกลือกับพริกไทยพอละ
โอเคงั้นก็วันนี้ง่ายๆเลย
อืมง่ายๆรสชาติ
พ่อมีข้าวเหนียวไหมกินกับข้าวเหนียวด้วยก็ได้นะ
มีกะมีข้าวเหนียว
เนาะไปงั้นก็
เอา
ย่างสเต็กกับ
ทำสเต็กก่อน
กระทะใหม่
เมื่อน้ำเมื่อน้ำเลยอยากนะถ้าอยากสเต็กขนาดเอาอุ้ย
เออไปไปจัดครับแกะเนื้อก่อนอันนี้เขา ซีนมาอย่างดีเพราะแช่แข็งมาอันนี้เราปล่อยให้มันละลายเอง
เนี่ย
นี่
โอ้โหนี่มันนี่มันด้วยเนอะนี่นะนี่มันมันติดในเหมาะเนอะนี่นี่นี่มันติด
มีมันติดอันเนี้ย น่าจะนุ่มนะ
เออถ้าจะนุ่มดี นะ
อันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยเดี๋ยวพ่อกินชิ้นนี้เนาะผมเอาชิ้นนี้กัน
เออ
<laughs> หั่นหั่นกินด้วยกันดีกว่า
อืมนี่กะ ถ้าแมวก็จีนนะครับก็ไม่ปัดไม่ยาวกันก่อนนะ
อ๋อจับไม่ไม่ไม่ยาวไม่สั้น
เอาอะไรแค่หมดเหรอ
นี่ สีสวยเลย
โอ้เนี่ย สุดยอดเลยจ้ะนุ่มนี่นุ่มนี่นวลเนี่ย
มันมีมันไงมันแทรกเนี่ยมันจะนุ่มครับ
อืมอืมเนาะ นี่ครับ สองชิ้น ฮะ หมดอย่ามาเป้าก่อน
มาบ้า ไปพ่อมะพร้าวอันนี้หอมหอมจีนเนาะ
ผมที่นั่นเนี่ย
ไอ้ที่เราปลูกสมัยนั้นเท่านี้ไหมพ่อ
เท่ากัน
เท่านี้เนาะ
เท่านี้กะโอ้
พันมาเต้าเนาะเขาเรียกพันมาเต้า
พระบังเตาอย่างนี้ก่อน
ใหญ่นี่เหรอ
นี่ปอพกนะพอจำได้อยู่มีมันมีคืบอะเนี่ยคืบมันไปทั้งสองนิ้วกันอะ
อืมเต็มเลยเนาะเต็มเนี่ย
ไรไรเวอร์ เขาโอเวอร์
อ๋อ size over size over
โอเวอร์นะเขาว่าเออเขาว่ามันเป็นโอเวอร์โอเอ็มกัมแล้วก็โอเวอร์อย่างที่ชุด
อ่า อ่า
เต้าราคามันเต้าหัวน้อย
อ๋อถ้ามันใหญ่เกินราคา
เออ
<laughs> ราคาถูกถ้าโอถ้าใหญ่นี่
ฮะ ถ้าถ้าถ้าโอโอนั่นนะโอธรรมดาใหญ่จะโอเวอร์นะมันเลยสามบาทแปดสิบ
ราคาดีเหรอ
ราคาดี
แต่ถ้าเกินเกินเตา
อันนั้น ถ้าเกินแล้วก็เต้าเวอร์สามสองบาทอะ
อ่าเท่าหัวเล็ก
บอกกันละ
เพราะเพราะเคยปลูกหอมหอมใหญ่หอมหัวใหญ่
เสียกันเลย ปลูกละ ของใหญ่เนี่ยมาเต้ามาเตียงเขานั่นนะมันมันจะมันมันจะมาเต้าที่เป็นนั่นนะมันเนี่ยหอมเนี่ยมันมีหลายพันอยู่อันนี้ก็เป็นมันเต้าเนี่ย
อ่า อ๋อมันเต้าอันนี้
พันมาเต้าซุปเปอร์เล็ก
อันนี้ไซส์อะไร
อันนี้มันใช่ประมาณมอเบอร์สอง
เอายังไม่ใช่โอเหรอ
มันใช่
โอใหญ่กว่านี้มั้ยเนาะ
อย่างนี้กะเนี่ยประมาณเออโอโอบางไอโอธรรมดา
โอประมาณนี้กะ อ่า
อันที่ปอปออะไรนะมันมันมีมันมีประมาณนี้นี่
โอเวอร์โอเวอร์
โอเวอร์ประมาณนี้
เท่ากับหัวเล็กราคาเท่าหัวเล็ก
เออ เอาไปแข่งกันที่ออโต้อะ
แข่งขนาดกันเหรอ
แข่งขนาดอะไรวิสองลังอะ เปิ้นเปิ้นแข่งว่าหูใหญ่ที่ชุดเฮมีเฮมีใจเดียว
ใจก็คือเส้นกลางเนี่ยให้มีอันเดียวเพราะถ้ามีสองอันก็เท่ากับสองหัวมันติดกัน
เออเส้นกลางเส้นเดียวเออ เออหมดไรอันนั้นอันนั้น
อ่า พ่อได้ที่หนึ่งเหรอ
ที่หนึ่งกะ
อ่าได้เบียร์สองลัง
มีสองลังมันคือนะถ้ามือปุยคือปุยกระชอบก่อนนะ
อันนี้ได้ อ๋อได้ปุ๋ยด้วย
เออ
แล้วหอมนี้ฉุนไหมหรือว่าหวาน
หวาน
หวานแต่ก็ฉุนหน่อยๆนะ
หวาน มีหน่อยๆอยู่
แต่สู้หอมหอมแขกไม่ได้นะ
โอ้คือความกำ
หอมม่วงหัวใหญ่น่ะ
อันนี้เนี่ยคล้ายๆปลาชบี นั่นนะบดเท่ามันขึ้น
อันนี้ก็หั่นเดี๋ยวหั่นหั่นอย่างเงี้ยเพราะหั่นเป็นวงเงี้ยเดี๋ยวเราไปย่างเลยหั่นเนี้ยเฉียงเฉียง
เหรอ อ๋อ
ครับ
ได้ได้นี่กะ
นี่หั่นเฉียงเงี้ยหั่นเป็นวงเพราะ
นี่กะ บวง
อ่าใหญ่หน่อยก็ได้ครับ
ต้องอีเหรอ อีไหนเหรอ
อ่า
อันนี้
ถ้าเราเอาไปย่างแล้วมันจะหอมเนยเพราะมันจะหวาน
อืมอืมบ้ากะเออ
อือหือหัวใหญ่มาก นี่
หัวมองขนาดนะ
หวานหวานเลย หอมหอมเราจะหมักด้วยสองอย่างนี้แหละครับหมักเนื้อของเรา
สุดยอดเลย ครับลองใส่เกลือก่อนนะครับ
หมักเกลือกับพริกไทยง่ายๆครับ
เข้าไปในนะ
อืม แล้วเกลือเนี่ยมันจะเอาความหวานของเนื้อออกด้วยนะครับ
อืมให้ไปไทยหน่อยในเสียงนักนั่งหน่อยอะไรอันนี้หอม
เหมือนกันเนาะหมักเหมือนกันเลย
เหมือนกันเหมือนกันกัน
เดี๋ยวด้านอีกด้านหนึ่งก็หมักเหมือนกันนะครับผม หมักนี่โอ้โหไฟลุกมากเลยครับคุณผู้ชม
เอาละครับ อ๋อให้จับตรงนี้เลยประมาณนะ
เออน่าจะพอดีผมว่า
เอาละครับอู้จับตรงนี้
โอ้ยพอดีเลย เออแต่ก็ยังมีลมออกอยู่นะ
เออมีอยู่หน่อย
ไม่เป็นไรได้อยู่ อันเนี้ยถ้ามันร้อนๆอย่างเงี้ยพอนึกถึงอะไร
นะ
สมัยเด็กผมเคยเห็นที่เขาอาบน้ำไก่ชนอะแซว
<laughs> เมียละ
ตรงกลางมันจะนูนขึ้นนะถ้าไก่ชนอะไม่รู้ไม่รู้มี
อืม
เอฟ ซี คนไหนเลี้ยงไก่ชนไหมเขาจะเอาผ้าชุบน้ำแช่วแล้วก็ไปเช็ดตัวอาบน้ำมันเหรอ
อืม เจียดไก่ อาบน้ำ
เขาเรียกอาบน้ำไก่เนาะ
อาบน้ำไก่
อ่า
ถ้าน้ำน้ำเย็นๆก็มาใจน้ำห้อนๆก็มาใจมันกลางๆนั่นแหละเขามันเจ็ดผ่าเจ็ดอ่ะผ่ามันจุบน้ำมาเจ็ด
มาให้มันอุ่นๆอ่ะ
อืมถ้ามันห้อนนักน้ำไปก่อนมันได้เนอะตอนนี้โทษคนหมดนะ
มันมันจะ <laughs> ถ้ามัน <laughs> ถ้ามันร้อนร้อนนี่ลวกแล้ว
อัน พอได้พอพอก็อาบน้ำไก่จ้วนอยู่นะถือว่า
อาบทั้งตัว <laughs> อาบ
ถ้ามันปุ้งขึ้นมาปวดล้วงลุยเลย
อ่า
ไปลุยดีดข้าวเหนียวในปะโถ
ดีข้าวเหนียวอ่ะดีลงคออ่ะ พ่อแล้วเขาอาบทำไมอ่ะช่วยอะไรเหรอ
ใช่ไหม เท้าอาบเนี่ยมันมันบำรุงกล้ามเนื้อแข็งแรงอ่ะ
อ๋อให้หนังมันแข็งแรงเนาะ
มันเนียนมันหนาเออมันแข็งแรงอ่ะ
อืมลองแล้วมั้งพ่อ พ่อลองพิสูจน์ดูก่อนจับดูไหม
นี่ <coughs> กระถาเนี่ยมีไหน โอ้ลืมเวลาสารมาแล้วนี้ละ
เออ
โอ้ใกล้ละนี่รู้นี่รู้ใกล้ละได้แล้วนะได้แล้วเนอะ
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มร้อนละ
เอาแล้วเนอะนี่
ครับ โอ้นี่ไงโอ้ย โอ้ยร้อนมากแล้วพ่อ
ว่าแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ในความขนาดเลย
นี่แหละของเด็ดของเรา
นะครับลงแล้วครับ เอาแล้วครับของอร่อย
นี่
เอาแล้วครับผม
อืม
เอออันนี้เขาทาดด้วยเนอะ
แหมมันจะได้สุกพร้อมกันเลย นี่นะครับ เฮ้ยผมว่าสามชั้นก็ได้นะเนี่ย
อะไรกันอะไรกัน
กินอย่างกินหมูกระทะน่ะเนาะกินหมูย่างอ่ะ
เอออะไรกัน อันที่ปอมาย่างแล้วนะมีผักกาดเนอะผักกาดในย่างมาได้นะ
<laughs> อากาศนี่ไม่อยากย่างอ่ะ <laughs> เออดีเลยพ่อเราได้กระทะใหม่มา มันย่างได้หลายอย่างเลยนะเนี่ย
หลายอย่างหลายอย่างอันนี้นะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ย่างอะไรคอมเมนต์บอกมาดีกว่า เนาะ
เออ
ยกเว้นผักกาด
เป็นผักกาดครับ
<laughs> กลิ่นหอมมากนะครับเดี๋ยวเราจะกลับด้านนะประมาณ นาทีครับผมครับพ่อ เป็นไง เดินเดินเดิน เดินเดินเดินโอ้สวยเลยสวยเลย
โอ้โหสุดยอดอะไรเหมาะกับเดียว
สวยงามสวยงาม
นี่แหละ
สวยงามนี่แหละครับ เนื้อในสุกก่อนหอมนะ
อะไร
ไม่ต้องพักเนื้ออยู่ครับ ยึบ โอ้สวยงามเลยพ่อสวยสวยสวย
โอ้
ด้านนี้อีกสักหนึ่งนาที
อีกะ อันกะ
ครับ โอ้ย
เออเหมาะเหมาะ
หอมเลยแหละหอมเลยแหละ
โอ้นำมันออกมาละประมาณไรได้นะเนี่ยนะ
เนื้อเนาะ
ได้ละ
โอเคครับผม
เอาละครับ
ไป
สุดยอด
อือสวยงาม
เออเหมาะเหมาะ
ย่างหอมต่ออีกหน่อย เราให้มันสุกเนี่ยอันนี้ถือว่าสุกแล้วเนาะ นะครับหอมสุกก็เดี๋ยวไปชิมรสชาติกันเป็นการพักเนื้อด้วยนะครับน้ำเนื้อมันจะได้ไม่ออกมานะเพราะว่าถ้าตอนมันร้อนนะเพราะถ้าเราหั่นเลยอ่ะน้ำมันจะไหลออก
อืมแน่น
ความอร่อยมันจะออกไปนะครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมลมก็มาแล้วครับ
<laughs>
มามาเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับผมกำลังจะหั่นครับดูลม
เอาละ
เอาอีกแล้ว อืมดูดูใบตองครับมันเหมือนรู้เวลาเนาะพ่อ
เนี่ยกะมันมา
ประมาณสักเที่ยง
อืมเตียงเตียงไปนู่นมาละเริ่มละ
เที่ยงถึงบ่ายสองประมาณเนี้ยมันจะมาตลอดเลยอะมาเดี๋ยวเราหั่นเนื้อกันนะครับพักเนื้อไปประมาณสิบกว่านาทีแล้วครับผมลองดูครับ
อืม เอาละครับผม
ชิ้นเล็กกัน ยังไง โอ้ยสวยอยู่นะพ่อไหนในข้าง
ช่วยกัน
ข้างในเป็นไง เนื้อเป็นไง
อืม
อ๋อได้อยู่นี่สุกกำลังสวยเลย
อืมช่วยเลย
ไปดูดูเนื้อก็รู้ว่าน่าจะนุ่มมากครับ
อืมประมาณนั้นไอ้นุ่มได้นะ
อืม มีมันด้วยอ่ะดูดิ มันนี่นุ่มแน่นอนอ่ะ เออนี่สุกกำลังดีผมชอบอย่างเงี้ย แต่อันนี้น่าจะ ดิบกว่า
เอาละครับ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนโอ้ยลมก็แรงครับ เนื้อก็จะกินครับผม <laughs> มา
รวมเลยก่อนโอ้ย
ลองดูชิ้นนี้ชิ้นนี้วันนี้ชิ้นใหญ่ครับ อ่าเฮ้ยสวยสวย นี่ ในเนี่ยแดงๆอยู่นะเนี่ย
นี่ครับ
โอ้ยนี่สุกสุกแล้วสุกแล้ว
เอ้นี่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 ครับ
ข้างในยังแบบ
ข้างนอกเดี๋ยวเนอะบอกบอกบอกหนุ่มอันนุ่มๆมันนะกะ
อ่า นุ่มๆ โอ้ย จัดเต็มครับผม โอ้ผมชอบตรงมีมันๆเนี่ยน่าจะอร่อยมาก นี่
เอาละครับ
เอาแล้ว
โอ้ยเอ้ย เหมาะ
ไปเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับผม สีสันสวยน่ารับประทานมาก
ว้าว ความขนาดละ
ดูนี่ตรงกลางแดงๆอยู่นะ
นี่นี่นี่ตรงกลางแดงๆ
อันนี้มันนี่ชิ้นใหญ่หน่อย
อืม
อันนี้แบบอันนี้จะสุกสุกหน่อย นี่เราก็จะมีเกลือครับเกลือกับพริกไทยกินกับข้าวเหนียวด้วย
เนี่ยกินให้หอมขนาดนี้เอาเลยครับ นี่ครับ
โอ้ยนี่ชิ้นนี้แบบมีมันแทรกเลยเนี่ยนี่นุ่มแน่นอน
อืมนี่นี่ นี่
พริกไทยหน่อย
นี่ครับ
พ่อเป็นคนชอบกินพริกไทย เป็นไงบ้างครับ เคี้ยวหน่อยเคี้ยวหน่อย
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาอีกาเหมาะขนาดอ่ะสุดยอด
อืม
นุ่ม
นุ่มเหรอ
หอมผมมันหน่อยเดี๋ยว
อ๋อมัน
เออมันหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันมีกลิ่นหอมอ่ะ
อืม
แล้วก็มันนุ่มดีขนาดนี้
แล้วเนื้อไอ้ที่เรากินรอบที่แล้วกับอันเนี้ย
โอ้ อันโอ้อันนี้หมดห่างกันอันมันเหนียวอันนี้มันมันเหนียวด้วยนะครับ
มันมันก็ราคามันนะอันนี้มันจะแพงกว่าพ่อ
เออเปียกขนาดนี้นะ
ก็ตามราคาเนาะ มันแทรกอันนี้ก็นุ่มแน่นอน
อืมมันก็
เคี้ยวน้ำน้ำเนื้อออกมา
อืม สุดยอดนะครับ
อืม จะหวานหอมเนยนะ
อืม อืม หอมเนยกับหวาน
อืม
อืม ข้าวนี่ขนาดนี้ อืม
กินน้ำลายแล้วเนี่ย
มันต้องอย่างนี้
อันนี้แบบกลางยังแดงๆอยู่นะ
นี่ครับ
อ่าฉีกได้เลยครับ
อืม
อืม
อืมเหมาะเหมาะ
ข้าวเหนียวครับสเต็กกินกับข้าวเหนียวอันนี้
อืม หอมอืม มันหวานดีแล้วก็มันหอมมันไม่กลิ่นหอมเลย
ถ้าไปจี่แล้วมันไม่ฉุนไม่
อืมไม่มีละ
ไม่มีแล้วเนาะ
มันหวานแล้วก็มันไม่กลิ่นหอมของมัน
อืม
อืม อืมเหมาะ
มาไม่ไหวแล้วครับมานั่งกินด้วยกันครับผมโอ้เป็นชิ้นยาวอย่างนี้เลย
นี่มา เหมาะ
คุณผู้ชมดู อืม
อืมนุ่มดีเนาะ
นุ่มต่างจากที่แล้วมากเลย
ทีนี้เหนียวเตี้ยเนาะ
เนาะ
อืมจะจิ้มมันเหมือนกัน ครับจุนนะ นี่นะการปั่นออกมาเนาะ
แต่
หอมเนี่ยหอมหัวใหญ่เนี่ย กลิ่นหอมขนาดนั้น
หอมดี
อืม
กินข้าวเยอะระวังไม่หมดนะเพราะเนื้อเรา เนื้อนี่ก็แน่นเหมือนกันนะ
เนี่ยกะ เพราะว่านะเปียกขาดละ เนื้อเหมือนกันแต่ว่ามันเหนียวแต่มันเหนียวอ่ะอันนั้นมัน มันเหนียวกับมันมันจะมาเละมันเละมันใจนะงึบ
อืม
บอกมันถูกนะ
ไม่เหนียวนุ่มเขาเรียกว่านุ่มเนาะ
อืมนุ่ม
นี่ยังแบบ แลๆอยู่ อืมอากาศมันลมมันเย็นนะวะเป็นไขเลยอ่ะนะ
เนอะ
กระทะใหม่ในเรื่องนะ
พอทะ ทำหมดนะ ง่ายละเขาย่างอย่างเงี้ยเขาไรน่ะ
ย่างกินหมูกระทะได้ไหม
อืม เขาหมักแล้วก็มาย่างพวกนี้
อืม
ง่ายดี
ไม่รู้เขาเรียกกระทะอะไรไปเจอมา จัดมาเลย
หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่เนี่ยนะโคตรจากไข่ก็ได้เนาะ
อืม
เขาหั่นวางๆ
ไข่เจียวเนาะ
เนี่ย
เขาเรียกลมอะไรป่ะช่วงเนี้ย
รวมปีเก่า ถ้าสังขารร้องมาละรวมปีใหม่
อืม
อันนี้รวมปีเก่าอยู่เนอะ ใกล้เชียงเชียงก่อนนะกว่า
ปีใหม่นี่สงกรานต์เหรอ
อืมนี่ถูกครับเนี่ย
มันรีบมากลัวไม่หมดไง
เนี่ย ต้องใจเชียงเชียง
มาทุกวัน ประมาณสักเที่ยง บ่ายสองบ่ายสาม
อืม
มันจะอยู่ละ
โอกาสมันเจ้าอ่ะปวดเท้าผมไม่อ่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มเต็มแล้วอะ ใบไม้
เนี่ยนักขนาดนี้
เรามากินตรงนี้เพราะว่าอยากให้มันบังเสียงลมเนาะมันจะได้บังลม
นั่น
ข้างๆโอ้โหลมปลิว แรงมาก
อืมหอมมันสามารถทำมาอย่างเองนะกลิ่นหอม
ครับ นอกข้าวไหม
อืม
อืม
หน่อย
จริงๆมีอีกอยู่ มันกินเยอะเดี๋ยวกินนี่ไม่หมด ต้องวิ่งเลยเพราะ วิ่งออกกำลังกายหน่อยนะ
<laughs>
อืมถ้ามีที่ไฟเป่าอ่ะฟูฟูน่ะให้ไข่มันละลายหน่อยอ่ะ
อืม เราล้มเป่าอะ
มันรวมเป่าแห้งเลยเนี่ย
<laughs>
ไข่ออก กินที่มันอยู่ในเนื้อเปล่า
นั่นกะ
เนื้อวากิว
วากิว
ครับ นี่เรากินนั้นโคขุนไง
อืม
ไม่รู้เขาเลี้ยงยังไงเนาะ
อืมแปลกนะ
ที่พี่ภูมิมานุ่มกว่านี้อีก
อืมแล้วก็นุ่มนุ่มขนาดละ
ที่พี่ภูมิมาอืมนุ่มเลยอ่ะ
ตอนเขาไปหั่น ตอนนั้นไม่ย่างด้วยนะนวลขนาดนั้นนุ่มขนาดละ
อืม
เนี่ยปุ่ม
มันนุ่มตั้งแต่ไม่ย่างอะเนาะ
เนี่ยน่ะ อืม
โอ้ย
อันนี้ชุกหน่อยเนอะ
ฮะ ไม่สุก
ชุกหน่อย
อืมสุกนี่มันจะแห้งอ่ะ
เท้ากินอ่ะเขาเมินเมินเนาะขยะขนาดนี้อ่ะแล้วมากินโป้เท่าไหร่ชิมแล้วมากินย่างกินโป้ทอดให้เต็มที่เนอะ
ใช่
พุ่นเนอะเป็นติดสองติดพุ่นเนอะ ถ้ากินนี่นะ
อิ่มไปเป็นเดือนอ่ะ
เออ
ถ้ามันวัวมันจะเป็นไข่อะ
เนอะเนอะ
อ่ะ เย็นอ่ะ ถ้าตอนมันร้อนๆนี่กินได้นะเนี่ยมันเนี่ย
ถ้ามัน มันเย็นมาหันอิ่มไปกินนะ
<laughs> แต่ถ้าตอนร้อนๆนี่กินเลย
<laughs> อืมได้นะ อย่างนั้นเนอะเขากินตอนเขาย่างบนไฟอ่ะปะโทษเท้าที่เขาจะกินขนาดนั้น
<laughs> อืม
ตอนนี้มันเขาหันหน้ามันเป็นก้อนเลย
แต่เป็นก้อนไม่อยากกินนะ
<laughs> อืม
เอาไว้กินตอนเย็นไหมสองชิ้นอ่ะ
พอกินมันอย่างนี้
<laughs>
เอาเอา
อืมบอไว้
บ่ไหวเอาเนอะ
อืมวันละชิ้นเลยพ่อ
เอา
ปิดท้ายครับ
อืมเหมาะ <coughs> นี่ครับพอทอทอ
สเต็ก อือหือหอมหอม พ่อเหรอ
ความแม่ต้องหัวใหญ่ๆนะ
อืม
เอาเบอร์โอเวอร์มาเลย
ร้านที่พ่อเอาไปแข่งอ่ะ ยังมีอยู่ไหม
โอ้
<laughs>
หลายปีก็ มันไป <coughs> ประมาณสองเดือนเนี่ย
อืม เน่าอ่ะ
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเน่านะ
เริ่มเน่าอ่ะ อืม
ถ้าล้นล้นผลไว้ออกงอกนี่
อืม
คนเอาคองเยี่ยนหนู
ครับ อยากให้ผมเอาอะไรมาให้พ่อย่างอ่ะคอมเมนต์บอกนะครับกระทะนี้น่าจะย่างได้หลายอย่างอยู่ก็ พี่
หมูขุนหมูขุน
พี่ โอ้ยวากิว
เอาวากิว
โอ้คุณนี่เหนียวนะ
อืมเอาเอาวากิวครับ
วากิว
วากิวครับ
<laughs> พลังวากิว โอเควันนี้สะใจนะพ่อนะ
ถ้าใจครับวันนี้
ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับวากิวย่างครับโอ้โอ้โอ้สเต็กอะสเต็กวากิวเออแม่นแม่นแม่น
สเต็กวากิว